ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยให้ฟังนะครับผม ผมเพิ่งกลับมาจากสอนอนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็ซวยอีกแล้วนะครับ โดนโกงนะครับผมโดนโกงเอ่อ PlayStation ห้า ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะนี่ก็เป็นเอกสารที่ผมไปแจ้งความนะ แต่เอาตรงๆนะ คิดว่าแจ้งความก็คง ทำใจแล้วนะ คิดว่าคงได้คืนยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังว่าผมไปพลาดได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเคลียร์ของตรงนี้สักครู่นะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องที่ลูกค้าส่งมาขายนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะ คือ โดนโกงไปเมื่อตอนช่วงบ่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงโดนนะครับผม โอเค เรื่องราวนะครับผมก็วันนี้ผมโดนโกง PlayStation ห้า ไปราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเรื่องมีอยู่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตอนที่โดนโกงอ่ะ ผมอ่ะไม่ได้เป็นคนคุยนะ คือแฟนผมเนี่ยเป็นคน inbox คุยกับคนร้ายนะครับผมซึ่งผมเองในตอนนั้นเนี่ยก็กำลังถ่ายคลิปรีวิวสินค้าให้ลูกค้าดูอยู่ก็เลยยุ่งยุ่งอยู่ และเรื่องมีอยู่ว่าแฟนผมเนี่ยคุยราคาตกลงราคากันเรียบร้อยนะครับผมก็ ทำการให้ LINE MAN นะครับให้ไรเดอร์วิ่งไปรับของนะครับผมทีนี้ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ พอไรเดอร์อ่าพอเราทำการเรียกไรเดอร์ให้ไปรับของเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับผมก็ทางโจรเนี่ยเขาก็ส่งภาพมาบอกว่าไรเดอร์มาถึงแล้วนะครับผมทีนี้นะครับแฟนผมก็บอกผมว่าเออโอนตังค์ให้เขาเลยไรเดอร์มาถึงแล้วเพราะว่าต้องแจ้งก่อน กรณีเวลาที่ผมรับซื้อเครื่องเนี่ยถ้าในกรุงเทพเนี่ยผมจะมีไรเดอร์วิ่งไปรับของนะครับผมแต่ด้วยความที่ผมติดงานยุ่งอยู่ด้วยเนี่ยผมก็วุ่นวายอยู่แต่ตรงโต๊ะเนี่ยวันเนี้ยนะพอเขาส่งภาพมาเป็นภาพแบบไรเดอร์ยืนคู่กับของจริงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ ก็คือภาพนี้เลยนะผมเป็นพนักงานคนขับรถนะครับผม ยืนแล้วก็มีกล่อง PlayStation ห้า อยู่ด้วยนะครับผมผมก็อ่ะโอเคก็โอนให้แต่ทุกครั้งอ่ะปกติแล้วอ่ะผมจะวิดีโอคอลก่อน จะวิดีโอคอลกับทางปลายทางเพื่อยืนยันก่อนแต่อย่างที่บอกผมติดงานอยู่นะครับผมเราก็โอนเงินไปจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบไปให้ด้วยแต่อาจจะเปิดเผยข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับผม ก็พอเราโอนเงินไปปุ๊บอ่ะก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็โอเคผมก็มาทำงาน test ของให้ลูกค้าต่อหลังจากนั้นนะครับผ่านไปประมาณเดี๋ยวผมขอดูในโทรศัพท์นะ ผ่านไปประมาณเอ่อสิบห้านาทีนะครับผมผ่านไปประมาณสิบห้านาทีไรเดอร์โทรกลับมา โทรกลับมาบอกพี่ครับผมรอเขานานแล้วทำไมเขายังไม่ลงเอาของมาให้อีกพอผมได้ฟังเท่านั้นแหละแบบผมบอกเฮ้ยพี่แล้วแล้วรูปอะรูปตอนแรกแหละที่ผมเคยได้ดูแล้วรูปที่เขาส่งมาไม่ใช่พี่เหรออ๋อไม่ใช่ครับผมยังไม่เจอเขาเลยโอ้โหเท่านั้นแหละผมรู้เลยว่าผมโดนนะครับผมทีนี้นะครับผมพอติดต่อกลับไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถทำการติดต่อได้นะครับผมก็โดนบล็อกเป็นที่เรียบร้อยก็เสียค่อนข้างเสียเวลานะผมต้องไปแจ้งความไปยื่นเอกสารอะไรแต่คิดว่าคิดว่านะ เรื่องอะไม่ไปถึงไหนหรอกนะครับผมคิดว่าคงยากทำใจนะครับผมที่โดนไปก็ จริงๆก็ตอนแรกอ่ะคืออย่างที่บอกผมไม่ได้คุยเองแฟนผมเป็นคนคุยเป็นคน inbox ซึ่งผมก็ติดงานของลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่ก็เลยรีบเรากลัวว่าเออไรเดอร์ไปถึงแล้วกลัวเขาจะรอนาน ก็กดโอนให้เลยทันทีนะปกติอย่างที่บอกนะผมจะวิดีโอคอลก่อนนะครับผมวิดีโอคอลยืนยันก่อนว่าโอเคอ่าไรเดอร์ไปถึงอยู่กับของเรียบร้อยผมถึงจะโอนเงินแต่นี่คือผมหละหลวมนิดเดียวเองนะเห็นไหมละหลวมนิดเดียวโดนเลยหมื่นสองนะก็อยากให้อยากอยากให้รู้เหมือนกันนะแบบอยากอยากฝากไว้บางทีในมุมพ่อค้าไม่ใช่ว่าจะมีแต่ได้ก็ได้นะพ่อค้าเนี่ยแบกความเสี่ยงไว้หลายอย่างเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งเลยที่โดนซึ่งจริงๆผมเคยโดนโดนโดนโกงเยอะที่สุดคือ หกหมื่นสามแต่ตอนนั้นเนี่ยยอดอันนั้นผมตามคืนได้นะแต่อันนี้คือพอผมเข้าไปดูในกลุ่มอะ ผมเข้าไปโพสต์แจ้งเตือนในกลุ่มคือคนโดนกันเยอะมากเขาโกงในทั้งกลุ่มเกมกลุ่มคอมกลุ่มโทรศัพท์มือถือคือคนเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งข้อมูลผมก็อยากจะเปิดเผยนะแต่คือทางธนาคารก็แบบทางตำรวจก็เตือนมาเออเราอย่าเอาข้อมูลอะไรไปขึ้นมากเลยอย่างนึงอะรูปภาพเนี่ยที่ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้เนี่ยคือที่ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่รูปโจรเพราะว่าถ้าคนเราจะเป็นโจรมันไม่เอารูปโปรไฟล์ตัวเองขึ้นหรอกจริงไหมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมเอารูปภาพโปรไฟล์เขาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปพาดพิงคนอื่นนะครับผมผมคิดว่าเขาคงโดนขโมยรูปมาสร้างโปรไฟล์วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้นะครับผมโดนอีกแล้วนะหมื่นสอง ในรอบตั้งแต่ปีใหม่มาปีนี้เพิ่งโดนหนักๆก็คือเคสนี้แต่ก่อนหน้านี้ก็โดนเป็นเครื่องได้มาเครื่องเสียบ้างจอยเสียบ้างนั้นก็นิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าเคสนี้ก็รู้สึกว่าหนักนะสำหรับปีนี้เนี่ยหมื่นสองไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน ก็คงเสียเวลานะครับผมก็ต้องรอเอกสารเอกสารแต่ก็ ทำใจนะอย่างที่บอกคือยังไงก็ไม่ได้คืนหรอกนะเพราะว่าคนโดนกันเยอะมีมีพี่ท่านหนึ่ง inbox มาหาผมโดนไอ้คนนี้เหมือนกันยอดเยอะกว่าผมอีกนะก็ไม่ได้คืนขนาดไปยื่นเรื่องขอเอกสารมีตาปั๊มตาตาคุดอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ได้แต่ทำใจนะก็ต้องก็ต้องปล่อยวางอ่ะแต่ถามว่าแจ้งความไม่แจ้งนะแต่ว่าเราก็ต้องทำใจคือถ้าเราไปเครียดกับมันนี้เราก็จะไม่มีอันที่จะทำอะไรนะก็เดี๋ยวต้องมาเริ่มกันใหม่มาขายของใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะผมกับการโดนโกง PlayStation นะผมในยอด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี่ที่ที่ยิ้มนี่ในใจลึกๆนี่โอ้โหในใจลึกๆนี่คือน้ำตาตกนะน้ำตาตกในเนี่ยแบบที่เขาพูดเลยว่าน้ำตาตกในคืออาการแบบนี้นะทุกคนไอ้ที่ยิ้มปากจะฉีกเนี่ยในใจลึกๆเนี่ยน้ำตาตกในนะหมื่นสองเนี่ยหืมเยอะนะครับบอกเลยไม่ใช่น้อยๆนะ ถือว่าเราพลาดละหลวมนะแต่จริงๆก็ตอนแรกก็ มันมันมันก็ไปโมโหคนอื่นไปโทษแฟนก็ไม่ได้นะเพราะจริงๆเขาก็เออช่วยเราดูของนะแต่คือเราก็ต้องโทษตัวเราเองด้วยเราเราหละหลวมแค่นิดเดียวเองนะพลาดนิดเดียวเองโดนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมได้เรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับซึ่งว่าถ้าใคร อยู่ในกลุ่มเกมหรือซื้อขายเกมบ่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยเห็นโจรคนนี้นะครับผมผมอยากจะเอาผมอยากจะเปิดเผยรูปโปรไฟล์แต่ว่าผมทำไม่ได้นะเพราะอย่างที่บอกเขาอาจจะไปเอาเอารูปคนอื่นเนี่ยมาสร้างโปรไฟล์ของตัวเองก็ได้เพราะว่าโจรมันไม่มีโจรที่ไหนหรอกครับเอารูปตัวเองมาขึ้นนะที่จะเป็นโจรนะนะผมก็ได้แต่เปิดเผยอ่าเลขบัญชีอะไรตามนี้ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะโอนเนี่ยผมเช็คแบ็คลิสต์เรียบร้อยนะเช็คเลขบัญชีนะครับผมก็ไม่มีไม่มีแบ็คลิสต์นะครับแต่ก็มารู้ที่หลังว่ามัน เป็นบัญชีแบบบัญชีม้าเปิดปิดอะไรประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้ก็พูดได้ประมาณนี้นะครับผมก็จะฝากเตือนไว้ใครที่จะซื้อของออนไลน์เนี่ยต้องบอกเลยต้องดูดีๆนะขนาดผมเองเนี่ยคือต้องยอมรับผมเองก็ประสบการณ์ถือว่าโชกโชนเยอะพอสมควรนะว่าผมขายเกมมาไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับผมซื้อขายก็เป็นพันๆเคสนะก็ยังไม่เคยเจอ อ่าก็จะพูดว่ายังไม่เคยเจอไม่ได้ก็เจอก็ก็เจอมั่งนะครับแบบนี้อย่างที่เนี่ยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยว่าในมุมของพ่อค้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแต่ได้แต่ได้นะครับผมพ่อค้าก็แบกรับความเสี่ยงไว้เยอะเหมือนกันนะบางทีได้มาเครื่องพังได้มาเครื่องไม่สมบูรณ์ได้ของไม่ครบบ้างโดนโกงบ้างอย่างนี้เป็นต้นก็จะฝากเตือนๆไว้ก็จะซื้อของก็เช็คโปรไฟล์เช็คประวัติดีๆเป็นไปได้นัดรับหรือถ้าไม่สะดวกนัดรับก็ดูที่เราไว้ใจแล้วก็เชื่อใจได้วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะว่าเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องขอดำเนินเรื่องอะไรไปก่อนเบื้องต้นนะครับแต่คิดว่าคงไม่ได้คืนนะครับผมน้ำตาตกในนะครับตอนนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมีข่าวคราวอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ